สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาทักทายกัน กับการเว้าถึงพ่อจ๋าลูกจ๋า กับมื้อวันที่ 18 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ เป็นความภาคภูมิใจ เป็นความดีใจของพ่อจ๋าลูกจ๋า และทุกๆคน บ่ว่าสิเป็น FC แฟนคลับ หรือว่าทางครอบครัวเสียงวิหค ภาคภูมิใจแฮงแม่นบ่พี่น้อง พ่อจ๋าลูกจ๋าตื่นเต้นแฮงจนนอนบ่หลับพุ้นล่ะค่ะ อีหล่าอ๊ะอายบอกว่าหนูตื่นเต้นหนูดีใจแฮงจนหนูนอนบ่หลับ ดีใจแฮงอีหลีพี่น้อง เฮาเป็น FC แฟนคลับ เฮาก็ยังดีใจนำขนาดนี้ ปลื้มใจนำ เว้าถึงตอนใดก็ขนคิงลุกตอนนั้น พ่อจ๋าลูกจ๋าเพิ่นได้ลำกลอนอุสาบารถ ทำนองขอนแก่นต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามพระบรมราชกุมารี เป็นบุญเป็นวาสนากะว่าได้เนาะพี่น้อง น้อยนักน้อยหนาที่ศิลปินธรรมดาธรรมดาสิมีโอกาสแบบนี้เนาะค่ะ อีหล่ามีบุญหลายๆเด้พี่น้อง แม่นบ่คะ หลายๆท่านก็ภาคภูมิใจนำพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ และทุกคนก็เอามาโพสต์ เอามายินดีนำหลายเพจหลายแพลตฟอร์มค่ะพี่น้อง ชื่นชมยินดีไปตามๆกันนั่นล่ะค่ะ หลังจากนั้นพ่อจ๋าเซอร์ไพรส์ลูกสาวหน้าเวทีหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ เป็นภาพประทับใจอีก ทางพ่อจ๋าเพิ่นมีเค้กตาฮักตาฮักไปเซอร์ไพรส์ลูกสาว ทุกเทื่อที่พ่อจ๋าลูกจ๋าอยู่นำกัน FC แฟนคลับก็สิมีความสุข ผู้ใดที่เพิ่นบ่ได้เป็น FC แฟนคลับเพิ่นก็สิเฉยๆเนาะ ส่วน FC แฟนคลับเห็นแล้วดีใจ ยิ้มไปนำ ชื่นชมไปนำ นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้คิวงานของหมอลำเสียงวิหคของเดือนพฤศจิกายน เหลือแค่ 2 มื้อเท่านั้นค่ะ มีคิวงานวันที่ 21 พฤศจิกายน อีกที่หนึ่งวันที่ 29 พฤศจิกายนเท่านั้นค่ะ คิวงานของเพิ่นสิไปหลายอยู่เดือนธันวาค่ะพี่น้อง คิวงานวันที่ 21 เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านโคก ตำบลบ้านโคก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เดือนนี้สิได้เห็นการแสดงของวงหมอลำเสียงวิหคน้อยไปนิดหนึ่งนะคะ รอชมอีกที่หนึ่งก็เป็นธันวาคม คิวงานสิหนาแน่นจักหน่อย หลังจาก 21 สิมีงานวันเกิดพ่อจ๋าลูกจ๋า เพิ่นสิฉลองพร้อมกันในมื้อวันที่ 25 นี้ พี่น้อง FC แฟนคลับรอเข้ากลุ่มปิดกันค่ะ เพิ่นสิมีการแสดงหมอลำซิ่งดอกเหมยเพ็ญนภาพร้อมค่ะ มาขึ้นเวทีร่วมจอยร่วมสร้างความสุขให้แฟนคลับในมื้อวันเกิดพ่อจ๋าลูกจ๋า FC แฟนคลับ อย่าลืมอย่าพลาดก็แล้วกันนะคะ คิวงานของเดือนธันวาคมได้อัปเดตไปแล้วเนาะค่ะ สิมีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดนั้น รอติดตามจากทางเพจหมอลำเสียงวิหคกันได้ คิวงานมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิเป็นเสียงวิหคหรือวงอื่นๆ ในช่วงนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงกันไปแบบว่าตั้งตัวบ่ทันเลยก็ว่าได้เนาะ ตามที่เฮาได้เห็นจั่งอลังการโชว์จั่งซี้แหมพี่น้อง ขอเว้าถึงจักหน่อยเนาะค่ะ อลังการโชว์ก็เป็นวงสองของหมอลำเสียงวิหค ซึ่งเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่ปราจีนบุรีในมื้อวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีบ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง และยังมีการยกเลิกคิวงานกันอีก ในคิวงานวันที่ 17 18 น่าเห็นใจทีมงานอลังการโชว์คือกัน เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ที่ปราจีนบุรี เพิ่นมีความตั้งใจว่าคิวงานวันที่ 16 ต่อ 17 18 นี่สิพอดี อยู่บ่ไกลกัน อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่ทางผู้จัดเพิ่นยกเลิกกะทันหัน ยกเลิกด่วน มันก็บ่แม่นความผิดของหมอลำเนาะพี่น้อง เป็นตาเห็นใจเด้ เดินทางไกลหลายร้อยกิโล งานถูกยกเลิกก็รู้สึกว่าสิเสียความรู้สึกกันไปนิดนึงนั่นล่ะค่ะ เฮาบ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าในมื้อวันที่ 16 นั่น คิวงานของอลังการโชว์ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรี ก่อนหน้าที่หมอลำอลังการโชว์สิไปเล่นเนาะค่ะ ในมื้อวันที่ 15 เป็นคิวงานของระเบียบวาทศิลป์ คนก็บ่หลายปานใดเด้พี่น้อง ก่อนหน้าระเบียบก็เป็นอีสานนครศิลป์จั่งซี้แหม คิวงานหมอลำต่อๆ กัน พี่น้องคิดเบิ่งดูว่า FC แฟนคลับ หรือว่าคนชม เพิ่นสิไปเบิ่งติดๆ กันทุกคืนได้บ่ แปลกใจคือกันว่าเป็นหยังผู้จัดเพิ่นจั่งจัดหมอลำไปซ้อนๆ กันสามวงเลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นอีสานนครศิลป์ อยู่คนละหม่องนั่นล่ะค่ะ อีสานนครศิลป์เนาะ แต่ว่าก็บ่ไกลกันเท่าใด สายหมอลำสายม่วนไปกันอยู่แล้วนะคะ ไปตามไปเบิ่งอยู่แล้ว และท่านผู้ชมส่วนมากแล้วก็สิเป็นแก๊งเดิมๆ ทีมเดิมๆ สิเคยไปม่วนหน้าเวทีหมอลำแม่นบ่ค่ะ ติดกันสามคืนรวด เป็นไปบ่ได้ที่แก๊งสายม่วนสายจวดสิไปได้ซุคืนซุคืนแม่นบ่พี่น้อง บ่ได้แม่นความผิดของหมอลำเด้ค่ะ และยิ่งอยู่ในสถานการณ์จั่งปัจจุบันนี้ เห็นใจอยู่คือกันนะคะ บ่ว่าสิเป็นฝ่ายคณะทีมงานหมอลำ หรือว่าผู้จัด เพิ่นก็คงสิย้านว่าบ่มีท่านผู้ชมหลาย เพิ่นย้านขาดทุน ในความคิดของคุณแม่คิดว่าจั่งซั้นนะคะ ก็บ่เป็นหยัง เห็นทางพ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็โพสต์คือกันเนาะค่ะ ในช่วงนั้นเนาะ พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็ได้โพสต์ว่า กลับบ้านเฮาเด้อ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวอยู่ดอกครับ ขอบคุณทีมงานผู้จัด ขอบคุณแฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตารอ เข้าใจทุกฝ่าย เข้าใจทุกความรู้สึก คนตั้งตารอ อย่าดราม่าหมอลำเด้อครับ พวกผมอยากเล่นมากๆ ครับผม นะคะ อันนี้เป็นช่วงที่พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นได้โพสต์ออกมา หลังจากงานวันที่ 17 18 ถูกยกเลิก เฮาเป็น FC แฟนคลับ เฮารู้สึกขนาดนี้ แล้วเจ้าตัวเพิ่นสิรู้สึกขนาดใด แม่นบ่พี่น้อง เอามาเว้าสู่กันฟังค่ะ เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วล่ะ แต่ในความรู้สึกของคุณแม่ก็ยังรู้สึกว่าเห็นใจหลายๆ นะคะ ทุกฝ่ายคือพ่อจ๋าเพิ่นได้เว้านั่นล่ะค่ะ เห็นใจหลายแฮงก็คือคณะหมอลำที่มีความตั้งใจอย่างสูง ที่สิไปทำการแสดง ไปสร้างความสุขให้แฟนคลับด้านหน้าเวทีเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยัง โอกาสหน้ายังมี หลังจากนี้ต่อไปก็หวังว่าสิมีคิวงานหลายขึ้นสำหรับอลังการโชว์นะคะ คลิปนี้ก็มาเว้ากับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกกำลังใจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า